สี่เทพตรงนี้นะครับ เราจะเทรดได้ทั้ง Forex และ Binary Option นะครับ ก็จะมีเทพที่ หนึ่ง ใช้เทรด Reversal และ เทรน นะครับ เทพที่ สอง ใช้เทรด Reversal และ เทรน เช่นเดียวกัน เทพที่ สาม ใช้เทรดแบบ เทรน และเทพที่ สี่ ใช้เทรดแบบ เทรน นะครับ เราดูเทพที่หนึ่งนะครับ เทพที่หนึ่งก็คือตัวเดียวกับสแกนเนอร์นะครับ เอ็ม ห้า นะครับ เราเปิดที่ ยู เจ นะครับ เทคนิคก็คือเราจะรอราคาชิดขอบเข้มนะครับ ต่อไปก็จะรอการกลับตัวด้วย อาร์ เค วัน อาร์ เค ทู นะครับ อาร์ เค วัน ก็คือกล่องสี่เหลี่ยมกากบาทสีเขียวนะครับ ถ้าเป็น อาร์ เค ทู จะเป็นกล่องกากบาทสีเหลืองนะครับ และรอ cerebellum ที่เป็นจุดนะครับ จุดนี้จะมีความแม่นยำ เป็นตัว confirm ที่สำคัญในการกลับตัวนะครับ ส่วนกล่องกากบาทอาจจะเกิดซ้ำได้ อย่างเช่นตรงนี้เป็นต้นนะครับ กล่องกากบาทเกิดซ้ำได้ ต่อไปก็หา breakout นะครับ ก็คือเราเซตขอบบนขอบล่างนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็รอ breakout ที่ขอบล่างนะครับ และอันที่สี่ก็คือเข้าออเดอร์ตั้ง ที พี Stop Loss นะครับ เทพสอง เทพสองนะครับ เราจะเน้นการเทรด Reversal บวก สิบ นะครับ เราจะดูที่ Power Meter นะครับ บรรทัดบนสุดเลยนะครับ ถ้าเป็น เก้า หรือเป็น ศูนย์ ก็ถือว่าเป็นตัว maximum หรือ minimum นะครับ ตัวเลขนี้จะมีตั้งแต่ ศูนย์ถึงเก้า นะครับ อย่างเช่นเราเปิด ยู เจ ตอนนี้ ยู เจ ห้า นะครับ ก็คือ ไซด์เวย์ตรงกลางนะ เราจะรอให้ ยู เจ เท่ากับ ศูนย์ บรรทัดบนสุด ศูนย์ เมื่อ ศูนย์ นะครับ ก็จะมีการดิ่งลงมาอย่างแรงนะครับ จะเป็นทิศทางลง ถ้าเป็น ยู เจ เท่ากับ ศูนย์ แต่ถ้าเป็น ยู เจ เท่ากับ เก้า ก็จะขึ้นแรงนะครับ ตามทิศทางของ คู่เงินตัวหน้านะครับ เราจะรอให้ ยู เอส ดี เท่ากับศูนย์นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการเข้าออเดอร์ เอ็ม หนึ่ง expire ห้า นะครับ นะเมื่อค่าเงินเท่ากับศูนย์จะมีการวิ่งต่อเนื่องนะครับ เราสามารถเทรด เอ็ม หนึ่ง แล้วออก expire หนึ่งถึงห้า ได้นะครับ ท่านอาจจะลดความเสี่ยงก็คือออกที่ expire ห้า นาทีนะครับ ให้กราฟวิ่งลงไปสักพักหนึ่งนะครับ แพลตฟอร์มนี้นะครับ ก็จะมีตัว ซาคอฟวัน ด้วยนะครับ อันที่สามนะครับ ซาคอฟวัน ตัวนี้จะเป็นการบอกเทรนด์นะครับ ซาคอฟวัน ตรงนี้จะเป็นจุด จะเป็นจุดสีเขียว แล้วก็จุดสีแดง ถ้าเป็นจุดสีเขียวตอนนี้ก็เป็นเทรนด์ขึ้น เป็นจุดสีแดงก็คือเป็นเทรนด์ลง แล้วก็เทรดให้ตรงเทรนด์นะครับ จุดที่สามก็คือ Volume สอง Analysis นะครับ เราสังเกต Volume สอง ตรงนี้นะครับ Volume สอง จะมีระดับ ลบสองกับสอง สังเกต Volume สอง ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือระดับลบสอง ก็จะเป็นจุดกลับตัวนะครับ สังเกตได้ว่าเมื่อ Volume ลบสอง ให้เราเตรียมตัวคอขึ้นไปนะครับ แต่ก็จะมีการเกิด Divergence ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อเกิดลบสองแล้วมีการเกิดลูก Divergence หนึ่งลูกนะครับ เราจะเข้าตรงราคาลบสองก็ได้นะครับ ทะลุลบสองเป็นไม้ที่หนึ่ง ต่อไปก็คือเข้าเมื่อเกิด Divergence นะครับ เป็นไม้ที่สอง และเราจะสังเกตได้ว่าแท่งเทียนจะเปลี่ยนสีเพื่อ confirm เป็นขาขึ้นนะครับ เป็นสีเขียว แล้วก็มีจุดซาคอบวันสีเขียวเกิดขึ้นนะครับ ตำแหน่งนี้ก็เป็นการกลับตัวที่ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้สองไม้ หนึ่ง สอง ค่าเฉลี่ยของไม้ก็คือตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วเราไป ที พี ที่บวกสองฝั่งตรงข้ามนะครับ สามารถ ที พี ยาวๆได้ นะตรงนี้นะครับบวกสองนะครับ ตัวอย่างนี้ก็ขึ้นไประดับประมาณนี้ได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ จุดนะครับ หรือเราจะ fix ที พี ก็ได้นะครับ fix ที พี ก็คือ ที พี ขึ้นไป ร้อย จุด อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วน เอ ดี เอ็กซ์ สองบรรทัดนี้นะครับ ช่วยบอกความแรงของเทรนนะครับ ภูเขาที่สูงกว่าเส้นก็จะเป็นเทรนลากนะครับ สีฟ้าก็จะเป็นลากขึ้น สีแดงก็จะเป็นลากลงนะครับ เส้นสวิงตรงนี้ก็จะบอกเทรนเช่นเดียวกัน แดงก็จะเป็นลากลงนะครับ สีเขียวก็จะเป็นลากขึ้นเป็นต้นนะครับ ต่อไปแพลตฟอร์มที่สาม แพลตฟอร์มที่สามคือ อี เอ็ม เอ แปด pip นะครับ ใช้เทรดแบบเทรนนะครับ เรามาดูที่ ยู เจ นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณนะครับ เราดูตัวอย่าง อี เอ็ม เอ แปด pip นะครับ จะเป็นสัญญาณที่เป็นลูกศรเกิดขึ้น แล้วก็มีจุดนะครับ แต่บางครั้งก็จะมีลูกศรเข้มสีเหลืองเกิดขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อลูกศรเกิดขึ้นนะครับ บ่งบอกว่าจะเป็นการลากของราคานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีจุดต่างของระดับ อี เอ็ม เอ เส้นสีม่วงกับเส้นสีเหลืองนะครับ มากกว่า แปด ปี๊บนะครับ ถ้าเราดู อี เอ็ม เอ นะครับ เส้นสีม่วงตรงนี้ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์หกสองสองศูนย์ นะครับ ลากลงมาชนกับเส้นสีเหลือง หนึ่งจุดศูนย์หกหนึ่งหนึ่งแปด ระยะห่างตรงนี้ก็คือ ร้อย จุด หรือ สิบ ปี๊บนะครับ เมื่อราคาห่างกันมากกว่า แปด ปี๊บ จะเกิดสัญญาณนี้เกิดขึ้น บ่งบอกว่ามีการลากเกิดขึ้นนะครับ เมื่อมีการลากเกิดขึ้นนะครับ เทคนิคการเข้าออเดอร์ก็คือเรารอย่อนะครับ รอแท่งสีแดงย่อ และเข้า เอ็ม ห้า expire ห้าถึงสิบห้า นาทีนะครับ ของผมจะใช้ สิบห้า นาทีนะครับ อย่างเช่นตรงจุดนี้นะครับ มีการย่อเกิดขึ้น นะมีการย่อเกิดขึ้น เกิดแท่งแดงนะครับ เราก็ทำการเข้าออเดอร์ในแท่งถัดไป ออก สาม แท่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ก็คือ loss นะครับ ส่วนกรณีออก ห้า นาทีนะครับ ก็ win นะครับ สำหรับ binary นะครับ เป็นการคาดเดายากว่าจะออก expire เท่าไหร่นะครับ ก็คือต้องมีการกระจายความเสี่ยงนะครับ ถ้าไม้ที่หนึ่ง loss ก็ไปแก้ตัวที่ไม้ถัดไปนะครับในไม้ที่สองนะครับ เราก็รอย่อสีแดงและเทรด สิบห้า นาที หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ก็ loss นะครับ ต่อไปไม้ที่สาม รอย่อแดง หนึ่ง แท่งและเทรด สิบห้า นาที ก็ loss นะครับ ถ้าราคาอยู่ใต้เส้นสีม่วงให้เราหยุดเทรดนะครับ เมื่อราคาทะลุข้ามเส้นสีม่วงขึ้นขึ้นมานะครับ จะเกิดสัญญาณลูกศรสีเหลืองเข้มเกิดขึ้น ก็เข้าออเดอร์ได้นะครับ เข้าออเดอร์ expire สิบห้า นาที หนึ่ง สอง สาม อันนี้ก็ loss นะครับ เรามาดูจุดอื่นบ้างนะครับ อย่างเช่น จุดนี้นะครับ เกิดลูกศรเกิดขึ้น เกิดแท่งสีแดงย่อ เข้าออเดอร์แท่งถัดไปออก สาม แท่ง หนึ่ง สอง สาม win นะครับ เมื่อ win แล้วก็หยุดเทรดในรอบนั้นนะครับ มารอรอบถัดไปนะครับ สัญญาณนี้บรรทัดล่างนะครับ ก็จะมีการบอกเทรนด์ด้วยนะครับ ถ้าเป็นจุดไข่ปลาสีฟ้าก็คือเป็นเทรนขึ้นนะครับ จุดไข่ปลาสีแดงนะครับ ก็เป็นเทรนลงนะครับ นอกจากนี้นะครับ สัญญาณนี้ก็มีเส้นแนวรับแนวต้านด้วยนะครับ แนวรับแนวต้านและเส้นแบ่งของตลาดนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ตอนบ่ายนะครับ ก็เป็นตลาดลอนดอนที่เริ่มเปิด เส้นแนวรับแนวต้านมีประโยชน์ก็คือ ถ้าเราจะเข้าออเดอร์แล้วราคา ใกล้ที่จะชนแนวรับแนวต้านแล้ว เราก็จะไม่เทรด เพราะมีโอกาสที่จะกลับตัวได้นะครับ อย่างเช่น อย่างเช่นจุดนี้เกิดการย่อขึ้นไปสีเขียว แล้วเราจะเทรด สิบห้า นาทีนะครับ สามแท่ง หนึ่ง สอง สาม ปรากฏว่า loss เพราะว่าราคาตรงนี้ ใกล้เส้นแนวรับนะครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะชนแล้วเด้งขึ้นไปได้นะครับ win rate ก็จะน้อยลง แบบนี้เราก็จะไม่เทรดนะครับ แต่ถ้าเป็นบริเวณที่ไม่มีเส้น อย่างเช่นตรงนี้เป็นต้นนะครับ มีการย่อหนึ่งแท่ง แล้วก็เทรด หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ก็ win นะครับ win rate ก็จะมากกว่านะครับต่อไปในเทพที่สี่นะเทพที่สี่นะครับ จะเป็นการเทรดแบบเทรน เราจะดู volume ของ เอฟ สิบ เอฟ ห้าสิบ นะครับ เอฟ สิบ เอฟ ห้าสิบ มากกว่า หนึ่ง หรือลบหนึ่งนะครับ คือความสูงของภูเขานะครับ ยกตัวอย่างตรงจุดนี้นะครับ เอฟ ห้าสิบ มากกว่า หนึ่ง นะครับ เอฟ สิบ มากกว่า หนึ่ง แบบนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อเจอพิกัดแล้วนะครับ เราจะรอให้แท่งเทียนเกิดการย่อ เมื่อแท่งเทียนเกิดการย่อมาเช็คอีกทีหนึ่งว่า เอฟ สิบ ห้าสิบ ยังคงมากกว่า หนึ่ง หรือไม่ ในเคสนี้ก็ยังมากกว่า หนึ่ง จึงทำการเข้าเทรดแล้วออก สาม แท่งนะครับ หนึ่ง เข้าเทรดในแท่งถัดไปแล้วออก สาม แท่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ก็ win นะครับ สังเกตได้ว่าตรงนี้จะเป็นเทรนขาขึ้น จะเป็นการซิกแซกขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เรารอย่อก่อน win rate ก็จะดีขึ้นนะครับ รอย่อแล้วค่อยเข้าออเดอร์ buy โอกาสที่จะขึ้นไปมากกว่าที่จะลงมานะครับ ส่วนการไล่ราคาเทรดนะครับ ถ้าเราไล่ราคาเทรดเจอเขียวเขียวเขียวแล้วกดเขียว เราก็มีโอกาสที่จะโดนย่อได้ นะครับ ก็อาจจะทำให้มีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะรอย่อก่อนนะครับ การย่อนะครับ เรารอย่อ หนึ่ง แท่งเทียน แล้วเราเทรดบวกไป สาม แท่ง หรือ ห้า แท่งนะครับ เป็นจำนวนคี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม หรือ ห้า สี่ ห้า นะครับ ตัวอย่างนี้ย่อนะครับ แล้วก็เทรด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวบางครั้ง สาม แท่งวินนะครับ ห้า แท่งเกิดการย่อนะครับ ในบริเวณตำแหน่งนี้นะครับ เมื่อเกิดการย่อแล้ว เราก็จะไม่เทรด เนื่องจากความสูงของ เอฟ สิบ หายไปนะครับ เหลือแต่ เอฟ ห้าสิบ นะครับ เราจะเทรดเมื่อความสูงมากกว่า หนึ่ง ทั้งคู่นะครับ ถึงจะเทรด นอกจากนี้นะครับก็จะมีตัว เอ ซี ช่วย confirm ในการกลับตัวและลูกศรช่วย confirm ในการเทรดเทรนด์นะครับ สังเกตลูกศรตรงนี้นะครับ ลูกศรยิงขึ้นไปก็คือ ถัดจากแท่งนี้ก็จะเป็นเทรนขึ้นนะครับ ลูกศรยิงลง ถัดจากแท่งนี้ก็จะเป็นเทรนลง แต่ศรนี้มี repaint ได้นะครับ ก็เป็นตัว confirm เพื่อความมั่นใจยิ่งขึ้น หลังจากที่ดู เอฟ สิบ เอฟ ห้าสิบ แล้ว นอกจากนี้นะครับ เอ ซี นะครับ บอกการกลับตัวตามเทรนนะครับ ให้เล่นตามเทรนนะครับนะยกตัวอย่าง ตอนนี้เป็นขาขึ้นนะครับ เอฟ สิบ ห้าสิบ มากกว่า หนึ่ง เรารอให้ เอ ซี อยู่ด้านล่างนะแล้วมีการตวัดขึ้นไปตามเทรนก็คือการกลับตัวขึ้นไปตามเทรนเมื่อ เอ ซี อยู่ด้านล่างนะครับ เราจะรอให้ เอ ซี เกิดแท่งสีเขียวเกิดขึ้นแท่งนี้นะครับ แท่งสีเขียวแท่งนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเทรดในแท่งถัดไปหลังจากเกิดแท่งสีเขียวนะครับ เอ็ม ห้า expire ห้าถึงสิบห้า นาที ตัวอย่างนะครับ เทรดแท่งถัดไป ห้า loss นะครับ ห้า สิบ สิบห้า ก็ยัง loss นะครับ เราก็ต้องไปแก้ในไม้ถัดไปนะครับ ลองดูเคสอื่นนะครับอ่าอย่างตรงนี้นะครับ การกลับตัวสีเขียวนะครับ เกิดสีเขียวกลับตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ สีเขียวกลับตัวนะครับ เราก็ตีเส้นไว้ แล้วเทรดแท่งถัดไปนะครับ ห้า สิบ สิบห้า ห้า ก็ยัง loss นะครับ ถือว่าเป็นตัวช่วย confirm นะ ตัวช่วย confirm ในการเทรดตัวอย่างนี้นะครับ แท่งเทียน เอ ซี สีเขียวอยู่ด้านล่างนะครับ เมื่อเกิดสีเขียวแล้วก็เทรดแท่งถัดไปนะครับ ห้า win สิบ สิบห้า win เป็นการช่วย confirm เอฟ สิบ กับ เอฟ ห้าสิบ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสี่เทพในการเทรดนะครับ เทรดได้ทั้ง Forex แล้วก็ Binary Option สมาชิกลองนำไปฝึกฝน และเทรดดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ